แม่เพ็ญก็มาแบ่งปันสถานการณ์นะคะ มาเล่าเรื่องคุณลุงกับแม่เพ็ญให้ฟังว่า สวัสดีค่ะทุกคน เดินเล่นค่ะ เดินเล่นยามเย็น ตอนนี้แม่เพ็ญก็อยู่ที่สวีเดนค่ะ มาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยค่ะ มาก็มาถึง ดึกอยู่ มางวดนี้วัยรุ่นมากันหลายคนค่ะเพราะว่า เอาพระแก้วมรกตพระประธาน มาด้วย เพราะว่าเวลาเอา พระมาหรือว่าสิ่งของที่หนักๆก็จะต้องให้เด็กวัยรุ่นมา <laughs> ก็เรียกว่าเด็กวัด ไม่ใช่หรอกค่ะไม่ใช่เด็กวัดแต่เพียงแต่ว่าเปรียบเทียบ เขาดูแลวัดดีเพราะว่าพ่อแม่เขา อยู่วัดตลอดเขาก็เลยอยากจะให้ลูก เข้าวัด แม่เข้าวัดก็ชักจูงให้ ลูกสาวลูกชายมาเข้าวัดด้วยคนไทยค่ะ เป็นลูกคนไทย ก็มีประโยชน์มากเลยค่ะเขาได้มา ยกมาจัดมาแจงมาสร้าง คือมาสร้างวัด คือช่วยได้ทุกอย่างนะคะช่วยทุกอย่างจริงๆ เท่าที่ช่วยได้เขาทำงานเต็ม 100% นะคะทุกคนเลย แต่ถ้าวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าทางวัดมีอะไร ก็จะเรียกตัว เป็นบุญของเขามากเลยค่ะที่เขามาช่วยงานวัดเป็นบุญ สร้างบุญสร้างบารมีของตัวเองเนาะ แม่เพ็ญก็เกือบจะไม่ได้มาแล้วค่ะครั้งนี้ <laughs> เพราะว่าเขาบอกว่าให้รอ <laughs> ท่านบอกว่าให้รอแล้วอยู่ๆท่านก็โทร ไปให้แม่เพ็ญมา หรือว่าให้ได้มาค่ะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็เลยได้มากับเขางวดนี้ก็พอดีเลยค่ะ เพราะว่าเวลาแม่เพ็ญมาวัดเนี่ยคุณลุงไม่อยู่บ้าน คุณลุงหนีไปเที่ยวค่ะ <laughs> หนีไปเที่ยวกับหนุ่มๆนั่งรถจากบ้านนะคะ แกก็จะนั่งรถ3 ชั่วโมงเศษๆนะคะ คือ หลังจากที่ผ่าตัดมา เราก็ได้ไปหาลูกสาวเขาไปเยี่ยมหลาน เดี๋ยวแม่เพ็ญจะหันกล้องค่ะจะได้เห็นหน้าคนด้วยนะคะ ทิวทัศน์ก็ประมาณนี้แม่เพ็ญก็หันหน้า หรือว่าหันกล้องมาหาเพื่อนๆแล้ว <laughs> ต้นอันนี้มันเป็นต้นชาก้านะคะเพื่อนๆเนี่ย ทุกคนด้านหลังเนี่ยเห็นต้นเนี่ย ต้นชาก้าได้ขอดูสักหน่อย ว่ามันมียาหรือยังถ้าต้นเก่าต้นแก่นะคะ มันเป็นยา <laughs> ยาช่วยได้ทุกอย่างเลยอ่ะ มันมหัศจรรย์ถ้าเข้าไปอ่าน ในเรื่องสรรพคุณนะคะ <laughs> แม่เพ็ญก็ต้มกินอยู่พักหนึ่งตอนนี้รู้สึกว่าจะหมดแล้ว ยาตัวนั้น มันหายากมากเลยนะแพงด้วย แม่เพ็ญก็กำลังจะคุยเรื่องคุณลุงไปเที่ยวกับ หนุ่มๆของเขาค่ะที่เคยไปเที่ยวปีหนึ่งเขาจะไป ปีละประมาณสี่หรือห้าครั้งประมาณ4 หรือ 5 ครั้งอะไรเงี้ย ทั้งหน้าร้อน ทั้งหน้าหนาวก็จะมีหน้าร้อนก็ไปหน้าหนาวก็ไป แล้วก็เป็นครั้งแรกที่แกจะนั่งรถยาว3 ชั่วโมงกว่า ตอนที่แกผ่าตัดเสร็จนะคะไปหา ลูกสาวแม่เพ็ญเป็นคนขับอะค่ะ แกก็ ว่าจะขับอยู่แต่แกไม่กล้าแกขี้กลัว <laughs> แล้วพอมากลางคืนเนี่ยแม่เพ็ญจะสายตาไม่ดี ขากลับน่ะ ที่ไปหาลูกสาวแกอ่ะ มันมืดแล้วแกบอกว่าจะขับ ลองขับดูแม่เพ็ญบอกว่าไม่เป็นไรฉันมองเห็นทาง ที่ว่าจะขับนั้นเพราะว่ามันมืดแล้วสายตาแม่เพ็ญไม่ดี ตอนกลางคืนน่ะมองไม่ไกล แกยังไม่ขับรถเลยค่ะหมอบอกว่าขับได้ตามสบาย แต่ว่าแกไม่กล้าเอง แล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แกนั่งรถนาน แล้วก็ยังไม่ได้โทรไปหา หรือว่าถามไถ่เลยว่าเป็นยังไง แกก็กลัวเหมือนกันค่ะเอาไม้เท้าไปด้วยข้างหนึ่ง แม่ไปสองข้างแม่เพ็ญบอกว่าไปข้างเดียวก็พอ เพราะว่าความจริงอ่ะเธอจะไม่ใช้ จะเลิกใช้แล้ว แกก็เอาไปข้างเดียว มันก็ช่วยได้นะคะเวลามันเป็นหลุมเป็นเนินนะคะ ถนนมันเท ลงหรือว่ามันชันขึ้น แกก็ได้ใช้ไม้เท้าคือนิดๆหน่อยๆมันก็ช่วยได้ นี่ค่ะเราก็ ไปคนละที่ <laughs> ไปใครไปมันค่ะรอบนี้พอดีเลย ความจริงถ้าคุณลุงอยู่บ้านไม่เป็นมาก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ห่างๆกันบ้างเพราะว่าอยู่กับแกบางที เราไม่ได้ห่างกันเลยมันต้อง สร้างบรรยากาศให้เราคิดถึงกันบ้าง <laughs> ห่างกันบ้างอะค่ะ อยู่ใกล้กันตลอดเลย ตั้งแต่แกอยู่บ้านปีที่แล้วเนี่ยค่ะอยู่ด้วยกันตลอดเลย24 ชั่วโมง24 ชั่วโมงจริงๆอะ ทั้งเช้าทั้งเย็นดูแลบำบัดซึ่งกันและกันอะ แกไม่ได้ดูแลอะไรไม่เป็นหรอก <laughs> แต่ว่าไม่เป็นต้องดูแลแกเมื่อก่อนที่จะมาเนี่ยค่ะแกก็ปวดขา ปวดขาแล้วแม่เพ็ญก็เอายาหม่องมานวดให้แล้วมาคลึงคลึงคลึงให้ แล้วก็ แกก็ ดีขึ้นแม่เพ็ญถามว่าเป็นไง แกบอกว่ามันเหมือนช่วยได้นะแกไม่กล้าบอกตรงๆนะ จะบอกว่าช่วยได้ ก็ไม่กล้าบอกแกเป็นคนที่ขยังเอาไว้ คือไม่บอกหมดเลยเป็นคนที่ ยังไงอะ ไม่พูดอะไรหมดเปลือก กลัวเราจะได้ใจ <laughs> คิดว่านะ นี่ค่ะแม่เพ็ญก็เดินมาเล่น ตรงนี้ก็เล่าถึง คุณลุงด้วยนินทาคุณลุง <laughs> นินทาในเรื่องที่ดีค่ะคุณลุงแกขี้กลัว เหมือนกับ ตราบใดที่มีแม่เพ็ญอยู่ใกล้ๆนะแกก็ โอ้ขี้กลัวตอนที่ยังไม่ย้ายมาหากันนะคะ เป็นเพื่อนกันอยู่ สมัยโน้นก็เป็นช่วงที่ โควิดระบาด แล้วเราก็ยังเป็นเพื่อนกันยังไม่ได้เป็นแฟนกันอยู่คนละที่ แกก็โทรหาแม่เพ็ญ บอกว่าให้เธอเป็น เพื่อนฉันได้ไหมแกถามอย่างเงี้ยค่ะ ไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยฉันกลัวแกฉีดโควิดครั้งแรกเข็มแรกครั้งแรกรอบแรกเลยอ่ะ แกฉีดตั้ง4 รอบ <laughs> โควิดตั้งแต่โควิดมาแกฉีดยาตั้ง4 รอบ โหแม่เพ็ญฉีด3 รอบนะ ไม่อยากจะฉีดรอบที่4เลยมันติดมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่าฉีดมันก็ติดอยู่ดี แต่มันเนาะแรกๆน่ะมีแต่คนอยากฉีดเพราะว่า ก็ ไม่ทุกคนหรอกที่อยากฉีด ตอนนี้รู้แล้วว่าหมอทำอะไรไม่ได้ ให้มันหายเองแม่เพ็ญก็ไปเป็นเพื่อนแก แกขี้กลัว แม่เพ็ญก็ดีใจค่ะ ดีใจเพราะว่าคิดว่าแกคงอยากจะอยู่ใกล้เรา <laughs> โธ่อยากให้ไปอยู่ใกล้ๆให้ไปดูแล เพราะว่าแกบอกว่ากลัวว่าแกจะวูบไป เพราะว่ามันเป็นเข็มแรกด้วยและแกก็ไม่รู้ว่า แกจะมีอาการยังไงเกี่ยวกับวัคซีนเข็มแรกนะคะ เพราะว่าข่าวมันออกมาตอนแรกเลยอ่ะมันมีทั้งดีทั้งไม่ดี ทั้งน่ากลัวและทั้งไม่น่ากลัว เขาบอกว่าคนตาย เพราะวัคซีนเยอะใหม่ๆอะนะ ฉีดก็ตายไม่ฉีดก็ตาย แกก็เลยกลัวว่าแกจะวูบไปหรือว่า เกิดมีอะไร แม่เพ็ญก็ดีใจ เพราะว่าตอนนั้นก็เป็นเพื่อนที่ดีก็ยังไม่ถึงขนาดที่เป็นแฟนกัน แบ่งปันสถานการณ์เกี่ยวกับชีวิต แม่เพ็ญกับคุณลุงตอนที่ เป็นเพื่อนกัน ตอนที่ยังไม่มีความรักซึ่งกันและกัน เรื่อง เรื่อง ที่เป็นแฟนกัน มาเล่าให้ฟังเนาะแม่เพ็ญก็มาแบ่งปันสถานการณ์นะคะ มาเล่าเรื่องคุณลุง กับแม่เพ็ญให้ฟังว่าครั้งนี้ เราไปใครไปมัน <laughs> ไปคนละที่แม่เพ็ญมา ประเทศสวีเดนออกจากประเทศแล้วคุณลุงก็ไปเที่ยวกับ เพื่อนๆแก หนุ่มๆอะค่ะเดี๋ยวหน้าร้อนนี่แกก็ไปอีก ไปก็ดีเหมือนกัน แม่เพ็ญจะได้ เล่น YouTube <laughs> เล่นทั้งวัน โอ้ไม่ออกไปไหนติดตามคนนั้นก็ติดตามคนนี้ เนี่ยแม่เพ็ญก็นึกถึงคนที่มาติดตามเราสนับสนุนเรา <laughs> ก็เกรงใจเพราะว่ามันใช้เวลาเนาะแม่เพ็ญก็คงจะมา แบ่งปันสถานการณ์แค่นี้แล้วเดี๋ยวคุยกันนะคะแม่เพ็ญอยู่ที่สวีเดนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับ สวีเดน เป็นคลิปที่ออกมา late หน่อยนะคะเพราะว่า ถ่ายแล้วไม่มีเวลาตัดต่อเลย คือกลับนอร์เวย์แล้วก็ตัดต่อแล้วก็ส่งนะคะทุกคนทุกคนแล้วก็เจอกันที่นอร์เวย์ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ